สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมา replay การเล่น Arduin หลังจากที่ไม่ได้เล่น ROV มานาน และเป็นแมตช์ที่แสดงพลังต้นเกมของอับดุลได้ดีที่สุด ซึ่งต้นเกมของเกมนี้ เทพเจ้าโยของเราหลุดเป็นที่เรียบร้อย เขายืนบ่อไปสักสองนาทีได้ นานไม่เดินออกมา ผมก็นึกว่าเขาจะมา อืม ผมไปเช็คพุ่มซ้าย มาเอาคีบกับเมด ตอดวีล่ามเล็กน้อย ตาชายปะทะกับโอเมน ด้านล่าง มีตัวระยะไกลสองตัว ซึ่งอับดุลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ดีที่ต้นเกมพวกมัน damage เบา อเล็กเตอร์มาเติม จังหวะนี้ผมก็จะเป็น carry จำเป็น โอเมนโดนตาชาย first blood ไปเรียบร้อย จังหวะนี้ผมก็รอดูเขาจะมาเมื่อไหร่ อ่า เขามาแล้ว แต่ bot หรือเปล่าไม่รู้ เดินไปรอในพุ่ม ขอคลิป ผมไม่สนว่า carry จะได้เงินไหมตอนนี้ แต่แต่โรมต้องรวยอึดไปก่อน แล้วยืนรับ damage ได้ ยกไปสอง แล้วยอนกูก็ยืนแปลกๆอเลเตอร์มาเติมทานาเมจใส่ mage สองตัวของข้างไว้สวย แล้ววิวเขาไม่หนีเว้ย ตีพัสสี่ดูดเลือด ล่ามาหนึ่งตัว carry และ carry เคลียร์คลิปต่อโดยไม่ต้องสนว่ายอมมันจะรวยไหม เพราะไม่รู้ว่าเน็ตเขาดีหรือเปล่า แย่งคีบไปก่อน กลับบ้านไปรีเลือด เกมนี้ก็จะเอื่อยๆ แต่ว่าช่วงสักสี่นาทีก็จะเริ่มดุเดือด จอ carry กับ mage เรายังไม่เวลสี่ อ่าสี่ละ จอนกลับเลนบอ ตอนกูโดนใส่เดียวละช่าง อย่างนั้นเอาไง แล้วผมก็โดนลาวี่ปล่อยอย่างน่าสงสาร แต่ดีที่ภาษียังไม่ขึ้น ต่อไปจังหวะหนึ่งต่อสอง แอนเน็ตที่ต้นเกมดูเหมือนไม่มีตัวตนเลย skill มาก็งั้น ลาวี่คงไม่ถอย ผมก็ตีธรรมดาสวนไป ชิวอีกตัวก็ดูดเลือดไป ดูด แต่แอนเน็ตเขาใช้ท่าสองหนีไปได้ ส่วนลาวี่ก็ตัวแตกไป เจอลาวิวไม่จำเป็นต้องกดมีหน้า จงกดอับดุลมาซะ แต่เลยเกมจะซวยเอา ยอนเน็ตเขาเป็นอะไรวะ ยกไม่โดน จังหวะนี้ก็ไปเลนกลาง เป้าหมายคือ Recovery ตรงป้อม อเลเตอร์กูโดน จะคุยกับรากมะม่วง โด้งเปิดได้สวย จากนั้นกูกระโดดตาม ยกยกไม่โดน เปลี่ยนเป็นยกเอนเนตแทน แล้วรุกมันและเปิดอันตีทันที มันก็โดน damage ไปตั้งครึ่งหลอด โอเคเกาะมันหมดละ เออ ดวงได้ double kill ไป พลังของดวงต้นเกมโคตรแรง ฟื้นเกมกลับมาได้
Tower has been destroyed.
สวัสดีลาวิว ขอ ulti ยัดหน้าหน่อย ยก อืม ตายไหมไม่ตาย จอดไปมหาเทพกู ตอด ด้วงเอามังกรได้ดี โอ้ กระโดดใส่มันเลยด้วงอเลเตอร์ล็อกได้สวย แล้วผมก็จะมาดักวีลาซะหน่อย แต่มันตายก่อน อ่ะ มันวาร์ปด้วย เปิดยัดหน้าอีกหนึ่งที กระโดดทับโดยด้วง แต่ว่าอันติลาวิวมาเก็บด้วง ลาวิวไม่กล้าการป้อม ผมก็กดท่าสองตีป้อมไป จากนั้น ไอ เอฟ โอ วี มันก็ไม่ตอบสนอง จนผมเผลอมันเดินเข้าไปในป้อมแบบหยุดยั้งไม่ได้ เอฟ โอ วี ไม่ตอบสนองเป็นปัญหาที่ผมเจอบ่อยโคตร มาเทพกูยืนเดี่ยวๆโคตรกล้าหาญ มาดูที่โอเมนกันบ้าง เหงาไหมเพื่อน ตาชัย แปลกๆเว้ย สามตัวก็เราไปหามหาเทพยอน อเลเตอร์ไปเติมบนนะจังหวะนี้ โอเมนจับว่าว มาที่มหาเทพกันต่อ แล้วก็ตัวกูเอง แอนเน็ตเลือดน้อยต้องต้องอันตีไปหามัน แต่อันตีลงวีล่าแทน แล้วมันก็อมตะ ยก ถ้าฟิกเกอร์หนีอีก skill รอตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เอามาเป็น skill Recovery เล่นๆมากกว่า เหมือน Recovery เวอร์ชันสอง ฝั่งตรงข้ามเจ็บอยู่ เจ็บสาม โดยมหาเทพ โอเมนเอา dark วันนี้ทีมรวมตัวกันสามตัวตรงกลาง โจ๊กขอเซตยอหน่อยเธอโอเมน ให้โอเมนเซตยอ เรตเตอร์จับแล้วผมไม่ต้องไปซ้อนหรอกเอา buff แดงดีกว่า
Double kill.
รายต่อไปคือมึงสองตัว ด้วงมันเร็วๆสิครับ ลูกด้วงด้วงจ๋า กระโดดได้สวย
Double kill.
สุดยอดตัวเปิดต้นเกมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ แอนเน็ต ผลักด้วงไป แมงคามกูเดี้ยงเรียบร้อย ได้ป้อม
A red team tower has been destroyed.
โอเมนก็เอาป้อมเช่น
A red team tower has been destroyed.
กัน อเลเตอร์ตีป้อม
A red team tower has been destroyed.
ส่วนโด มี่เอา buff ฟ้า ต่อไปจะออกเดอะมินิเชอร์ ผลทางข้างซีซีไม่ได้หนามาก กระโดดเปิดระหว่างอเลเตอร์จะตามสตันสองได้สวย เก็บสอง โดยตัวจับสองตัว คาชิอันตีแล้วก็เสียหายไม่ทันแล้ว เอาคีบต่อ แต่ทำโอเมนกับอเลเตอร์แม่งว้าอยู่หน้าป้อม จับขิงแล้วดึงขนรุก เข้าไปเติม damage ให้โอเมน เก็บ X ไปสำหรับตัวผมเอง
A red team tower has been destroyed.
อีกไม่กี่ นาทีจะจบเกมแล้ว สตันยัดหน้าไปหนึ่งทีในระยะประชิด แล้วก็ยก ตาชายมาทำไมวะ ตีธรรมดา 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 double kill เป็นสลับโอเมน ทีมดาวบุกต้นเกมได้ดี แม้ยอนจะตัว late game อย่างยอนจะหลุดไปก็ตาม เอาล่ะมาดู status ตอน ท้ายเกมหน่อย เออ มาทำคลิปตอนง่วงๆเนี่ย ว้าวโรมิงทันเดเมจสูงสุดในเกม จะไม่ได้เดอะเมเชอร์เลย ร่วง damage น้อยสุดเหรอ แต่ก็แก๊งบ่อยอยู่ จอนหลุดเกยต้นเกมยังคืนเกมกลับมาได้ score kill โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์อะไรให้ผมหน่อยนะครับ